ใช้โปรแกรมอะไรในการทำเพลงบ้างครับ และมีโปรแกรมไหนที่แนะนำสำหรับมือใหม่หัดทำเพลงงบน้อยไหมครับ ตอนนี้หลักๆที่ผมใช้เลยก็จะมี Ableton Live Studio One และ Logic Pro ครับ Ableton Live ผมเพิ่งย้ายมาใช้เมื่อไม่นานมานี้เองครับ พอได้ลองแล้วผมรู้สึกว่าทำเพลงสนุกมากเลยครับ และเหมาะมากๆเลยสำหรับแนวดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปหรือแนวอื่นๆก็ทำได้เช่นกันครับ และส่วนตัวของผมเลยก็คือผมค่อนข้างที่จะชอบหน้าตาของเจ้า Ableton Live มากกว่าโปรแกรมอื่นๆเลยนะครับ แต่เวลาอัดเสียงร้องผมจะถนัด Studio One และ Logic Pro เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจัดการไฟล์เสียงได้ง่ายและสะดวกมากครับ แต่สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มและมีงบจำกัดจะมี หนึ่ง GarageBand GarageBand นี้จะใช้ได้เฉพาะ iOS ซึ่งมันใช้ง่ายและมีเสียงดีๆเพียบ แถมฟรีอีกด้วย ตอนผมเริ่มทำเพลงผมก็ใช้เจ้า GarageBand นี่แหละครับ สอง BandLab BandLab จะใช้ได้บนเว็บ มือถือก็ได้ ใช้งานได้ฟรีเลยครับ สาม Cakewalk สามารถใช้งานได้ฟรีบน Windows ใช้ทำงานจริงจังได้เลยครับตัวนี้ สี่ Reaper Reaper ไม่ฟรีนะครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างถูกมากประมาณ สองพัน กว่าบาทเองครับ ห้า FL Studio ถ้าเป็นคนชอบทำบีทฮิปฮอปผมว่า เอฟ แอล ก็น่าสนใจ ราคาเริ่มต้นของมันก็จะอยู่ที่ สามพัน กว่าบาท แต่ว่าราคานี้จะยังอัดเสียงไม่ได้นะครับ ถ้าจะอัดเสียงได้ด้วยต้องขยับไปเป็นรุ่น Producer Edition ซึ่งมีราคาประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท แต่ถ้าคุณมีเพื่อนๆที่สนใจทำเพลงเหมือนกัน Studio One ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ เพราะว่า Studio One สามารถลงได้ทั้งหมด ห้า เครื่อง ถ้าหารกันก็จะตกคนละ หนึ่งพัน กว่าบาทครับผม ซึ่งมันถูกมากๆเลยครับ แถมได้โปรแกรมระดับมืออาชีพมาใช้งานเลยครับ แต่ไม่ว่าจะใช้โปรแกรมไหน ผมว่าถ้าเกิดว่าโปรแกรมนั้นมันทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกว่าอยากลุกขึ้นมาทำเพลงในทุกๆวัน นั่นแหละครับคือโปรแกรมที่เหมาะกับเพื่อนๆมากที่สุดครับ